ปลาไหลโอ้ยตัวใหญ่อยู่เด้อ
จะได้บ่น้อง
ลุย
ดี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 
เฮ้ ย
ตัวใหญ่พี่น้อง
ปลา แม่ปลารด
อ่อนซอนบอกพี่น้อง
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันลื่นเนาะ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสาวตออีสานบ้านนาพี่น้อง มาจ้ามือมาเยี่ยมปลารด มาแล้วสองแต้มแล้ว สองบาทได้สองแต้ม
ตัวใหญ่ปะ
มาเยี่ยมปลารดหรือมาซ้ำปลารด
ปลารดตัวใหญ่ปะ
ใส่ ใส่ทีมเขิงมือนี่ เยี่ยมปลารดเด้อ พี่ตมเป็นตามีเด้ ปลารดปลารด พระเจ้าพัดพระเจ้าใส่อันนั้นเอาจกเอา เฮ้ยยายที่ โอ้ยไปหาเพื่อนค่ะ ที่จะฝั่งเลยเนาะ
หึ นี่อุ้ยแม่ใหญ่อยู่ได้ มันชันมันชันลงไปบ่ได้
บอกคัน
มันชันอุ้ยแม่มักใหญ่
ฮะ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันลื่นเนาะ โอ้
เป็นรักทุลีขนาดพี่น้องจ้ะ
มันลื่นมันลื่น
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
เอาล้างขี้ตมออกหน่อยจักหน่อยบ่
รักตุลีได้จับปลารดนี่
ล้างขี้ตมออกก่อน
พี่ต้มกันเด้อ ว้า ถุง ถุงมือมืดนำแหละ
ไป ไปกระมองเฮาระวังมันออกอีกเด้อ
มาออกดอก
ไป หาต่อ
โอ้ สามแต้มแล้ว
ตัวใหญ่อยู่เด้อ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาอะไร
นี่ดิ ปลาปลาเสื่อม
ปลาหยัง ปลาเสื่อม <laughs> อือได้ครับปลาเสื่อม ไป
เราต้องเหยี่ยมลงน้ำ วัดกี่ตมสิ
ได้บ่ ปลาเสื่อม
เสื่อม อุ้ยขี้ตม
อืม
วัดขี้ตม วัดขี้ตมสิ มันปลารด มีปลาอย่างบนนู่นแล้วแต่ว่า
เฮ้ย เฮ้ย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 
บ่มี
<laughs> มันจะต้องมีบ้างเนาะบาทได้บาทบ่
บ่ได้คู่บาทดอก
บ่ได้ครูบา
แต่ว่าทำกับ รุ่นเอา มาไกลเด้อมึง ไกลจากคุ้มมือ
ไกลจาก
<laughs> มาหนองแพกหนองโดน
แม่มาไกล
แต่ต้องจกมึงก็เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยไหน
อุ้ยอุ้ย
ไหนเนี่ย
อะยังประจวกเลย
จกเลย
เมื่อกี้นี่
ล่างก็ได้พี่น้อง
<laughs> ขี้ตม
ตรง
ดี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  ยุบยุบ แม่ขี้ตมป้าขี้ตม
เฮ้ย ดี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 
เฮ้ ย
ตัวใหญ่พี่น้อง
ปาดแม่ปลารด
อ่อนซอนบอกพี่น้องสองตัวพอลาบ
ไปเข้ากระหม้อ
นะขี้ตุ่ม
ตม
ธรรมดาที่พี่น้อง
ลุย ว้าวตัวใหญ่ขนาดเด้อขี้ตม มีอีกบ่มีตัวเดียวป่ะจ๊ะ
ตัวเดียว อืมตัวเดียวจ้า บาทละโตก็เอา เอามาไกลเด้
อืออันดีดีดี
โอ้โหยังอยู่ยังอยู่
เอาเพิ่นตัวน้อยบ่ล่างเนี่ย
ยังไหนเลย บนล่างเลย เอาบอก ไหนขี้ตมนี่แหละ
ขี้ตม
ปลานี่เกิดขี้ตม บาทสองอันนี้
ได้ยังได้ยังรอบนี้ ได้ยังอ๋อ เฮ้ยใหญ่อยู่ด้วยค่ะ ใหญ่อยู่ ไหล
ปลาไหล
อะไร
เอาไปไปให้ยาย
เอ้ย ไหล
ปลาอย่างเอาหมดแหละ ขอให้ถือขึง
เออโอ้โหขี้ตม
ต้องห่วง จกเอาปลารดก็ได้ปลาไหล ได้เอาหมดทุกอย่าง ดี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 
โอ้รถบ่
พี่น้อง ตัวใหญ่หลายก็จะหอดสิรอดได้เดี๋ยวนี้ หายใจออกทางปากเลยพี่น้องเอ้ยตกขี้ตม ลูก
ลูกลูกเพิ่น
หายใจออกทางปาก ดึงออกก็หายใจยาก ร่างขี้ตมกับพี่น้องจ้ะ จากตัวน้อยตัวใหญ่มันได้แค่จะ
อุ้ยขี้ตม
เต้นขี้ตมใส่ตากล้อง
ลาย พยศ <laughs> พยศ
งากระมุ่งสาตกมันยักออกได้พี่น้อง แล้วได้สั่งงากระม่องมาอยู่ดอก ตัวเดียววะ คือดีน้ำบักแหงนี่ โอ้ยหายใจออกทางปากทุทะทุทะเลย
เหนื่อย
เมื่อยดอก ขึ้นฝั่งไหลกับบ่มีลงเลิกไหลกับบ่มี
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
อะไรยัง
ฝั่งยกบ่อย
<laughs>
นักกี่ต้นพี่น้อง นี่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  ทำเป็น ไปละ
เออมันไม่รุดแล้วบ่
ตัวมุดอยู่ในขี้ตมนี่แหละ บ่เห็นจ้อยแบบนี้ อ้าวนี่เลย ตมหลายโพด
ไปใส่แล้ว
นี่ดี
ดี อุ้ยตัวใหญ่กว่านี้บ่
อืมตรงนี้แหละตัวเดียว ปลาขาว น้อยโพด ปลา ปลา
ปลารดแม่บนตีนนี่
อืม
ปลารดแม่บนตีนนี่บ่
โอ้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  ทันบ่น้อบ่แม่นรอดไปและบ่
บนตีนแล้ว
ดีดีดีน้ำขี้ต้มน่ะ
อืม ปลารดบนตีนแล้วงมงมงม
จกเอายาย รถน้อยนางขี้ต้มหม่องนั่นน่ะ
ขี้ตมเนาะ
อืมจ้ะ
ต้มหลายโพดน้องเอ้ย อ้อนเลยจ้ะ
ดี
สองไปเลยนะหนึ่งแต้มแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยสามตัว
สอง
รถน้อยนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้โห สี่ตัว
กลุ่ม สาม
อืม
หมาน
เฮ้ยห้า อืม หกโต ห้าโตบาทนี้
โอ้
หกเออหกเมื่อกี้นับอยู่นับเลขนับเลขขาด คนอื่นเขานับเลขเกินเขานับเลขขาด ได้ละบาทจ้ะ เออ
หกตัว
โตบาทนี้
ตัวหกตัวหมาน บาทเดียวหกตัว
ปลาไหลอู้ตัวใหญ่อยู่เด้อ
จะได้บ่เนาะ
อู้อู้ เอาเร็วเร็ว
บาดเสียวขนาดเลย ช่วงแม่ลูกนี่ก็ถูไถไปจ้า จักถูไถเอาอย่างดอกมีอยู่บาดได้ก็ได้อยู่ คนหลังคนเอวคือกันแหละ
อยู่บาทสี่บาทห้า
<laughs> เนาะอย่า อืม จะเอาตุ๋ยใส่กระหม้อ
โอ้โอ้
อย่าเอาตุ๋ยใส่กระหม้อกันนะขี้ดินเด้
เด้
ตัวใหญ่เติบเลย ขี้ตมเนาะ อืม อยู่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  นี่ตัวบาทละตัวสองตัว พอได้กิบ
โอ้ย ดี
อืมตัวขาว ตัวขาวก็จะเลย
เห็นปูเห็นปลาไปก่อน
อืม ปลาเลย
มาคนยังมาเห็นปลาขาวคนละตัว เห็นปูเห็นปลา ปลามันก็ได้มา
เอาอีกแล้วติ ปลาไหล ปลาไหลปลาหลึง
คุยกินแน่
กินแผ่นเอ็ดซุกให้แล้ว
โอเค อุ้ยกิน อุ้ยกินแล้วก็ให้พวกอุ้ย
แต่ไม่
ทำเมนูไปให้พวกอุ้ย ปลาขาว ปลาขาวหั่นนะปลาเอ้ย อืม บัดมีก็มีบัดบ่มีก็บ่มี บัดบ่มีก็สอนฟรีๆ <laughs> หาเป็นห้าอดีเนาะ
ปลาข้อนี่ก็จนตายคาเนาะ
ติดเบสปลาข้อค่ะ ปลาข้อมันติดเบส
เออฮัลโหล จนตายคา
อะหยังวิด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 อยู่โอ้ยแมงอีเนี่ยตัวบักใหญ่
ที่ได้ ที่เต้นโดดๆอยู่ที่ว่ากูมาจะเฮียไปทางไหน
เอ้ยปลารด แม่น แมงอีเนี่ยก็ตัวบักใหญ่เด้เมื่อกี้นี่พอเห็น
มาเอาดอก
พอบ่
บ่มีหมูมีพวก
<laughs>
ว้าย ได้ปลาได้พี่ข้าวมาด้วย
อืม ว้าย
ว้าย ที่เอาปลามาได้สิเอาพี่พี่ปิง อืม ก็จะไปหาพี่ปิงไหมเหรอ จับยากอะไรเด้ อืมจับพี่ปิงนั่นไปทางไหนแล้วพี่ปิง
เป็นอะไรคุณไก่คะ
ได้อยู่จ้า
หารถบอก
ได้ทั้งปลารดได้ทั้งปลาพี่ข้าว
อืมตัวใหญ่ขนาด
ไปขึ้นฝั่ง พี่ข้าวก็มา
แล้วก็ยังบ่พอจะเจ้าคนดิ
ดูดิ
หลายอยู่เด้
ว่าบ่มีปลาขาวพอไปลึก โอ้ยเอาออกมาได้บ้านนี่ ได้เทื่อสองเทื่อสามใช่
อย่าไปถ่ายป้าอันนี้นะได้
นั่นน่ะ อันนี้นะ
ได้หลาย
ใช่จ้าบ่
หวานปลารดมือนี่
เฮ้ยแม่ปลารถเราก็พอกินนะเดี๋ยวเราได้นะ
สมชื่อกันมาเยี่ยมปลารด
เออ นี่แหละของข่อยฮะ จะให้แต่ปลารถเขาเอาปลาขาวเนาะข่อย ข่อยเฮ็ดปลารถเลย
ยืดปลา ไปแป๊บเดียวนึงเด้อนี่ คลองสั่นคลองหนองเพิ่นสั่นเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นพาไปสัมพันธ์จ้ะ พอได้อยากได้กินอยู่สาวต้องน้ำจ้ะ เพิ่นถามสาวต้องประมาณปลารดแท้เพิ่นว่าหั่นน่ะรถแม่บางใหญ่พี่น้องเอ้ย
ทอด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 ปลารด
ทอดกรอบบ่
แม่นจ้ะ
บ่ตากแดดบ่
ตัวน้อยก็ทอดตัวใหญ่ก็ตาก
ทอดสดบ่เฮ็ดเมนูหยังพี่น้องจ๋า คอมเมนต์บอกสาวต๊อกด้วยนี่ โอ้ยแม่ปลารดเป็นตาออนซอนพี่น้องจ๋าสาวต๊อกบ่เคยที่สิแบบว่าได้ปลารดหลายขนาดนี้เด้อ ในประวัติที่เคยไปสอนไปเยี่ยมปลารดกะบ่ได้หลายคือมื้อนี้ เพิ่นจนออนซอนว่าสาวต๊อกคือเฮ็ดเป็นปลารดเพิ่นว่า ปัดฟุกเอาเนาะจากคลิปนี้สาวต๊อกกับพาพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมปลารดในสาวต๊อกเด้อจ้ะเพิ่นบอกว่าไปซ้ำปลารดเนาะจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวต๊อกอีสานบ้านนานำด้วยจ้ะพบกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า